เรียบร้อยแล้วมาดูสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยนะคะ หลังจากล่าสุดก็มีความชัดเจนจากเจอโรมพาวเวลออกมาแล้วว่าคงจะไม่ได้เร่งรัดขึ้นดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะคะ คุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วคุณเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ทองคำตอบรับอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เจอโรมพาวเวลน่าจะพูดชัดเจนเลยในรอบนี้ว่าคงจะไม่ได้เร่งขึ้นดอกเบี้ยแต่อย่างใด
ถือว่าเป็นถ้อยแถลงที่ส่งผลเชิงบวกกับราคาทองคำนะคะคุณแพรวคะ
ค่ะ
โดยรวมทองคำก็เลยมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ในช่วงเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียกลับลงกลับขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อคืนค่ะก่อนถ้อยแถลงของคุณพาเวลเนี่ยทองคำมีการลงไปแตะระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ค่ะแต่โดยรวมหลายคนก็จะสงสัยเช่นเดียวกันว่าคุณพาเวลก็ส่งสัญญาณชัดแบบนี้ว่าไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยแล้วทำไมทองคำถึงดีดได้ไม่ไกลนักนะคะก็ต้องบอกว่าต่อให้คุณพาเวลไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยแต่อย่าลืมว่ามันยังมีอีก
ค่ะ
process หนึ่งนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือการลด คิว อี นะคะ
อ
โดยรวมเนี่ยืเมื่อวานนี้ค่ะมีเจ้าหน้าที่เฟดอีกท่านหนึ่งออกมาส่งสัญญาณนะคะว่าเฟดอาจจะมีการลด
ม
คิว อี อย่างเร็วสุดคือปลายปีนี้หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะที่ทำให้นักทุนก็ยังไม่กล้าซื้อมากนักนะคะจนกว่าจะเห็นความชัดเจนสองเลยตลาดหุ้นก็มีการดีดตัวขึ้นขานรับถ้อยแถลงคุณพาวเวลเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันบิตคอยน์ก็ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากนะคะจากโลเมื่อคืนนี้เนี่ยขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะคุณแพรวเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ก็เลยบั่นทอนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ อืม YLG ประเมินว่าทองจะจะจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณเท่าไหร่คะในระยะช่วงนี้
เรามองว่าระยะสั้นๆทองคำจะพยายามทรงตัวรักษาระดับนะคะแต่โดยรวมปัจจัยพื้นฐานมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นการดีดตัวขึ้นของทองก็ต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรที่อาจจะทำออกมานะคะ
ค่ะ
เบื้องต้นแนวต้านระยะสั้นไม่ไกลเลยค่ะราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เป็นไฮเดิมของเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็แนวต้านสำคัญจะยังอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆ ยู เอส ดอลลาร์ โซนนี้ถ้ายังไม่ผ่านไม่ยืน หนึ่งพันแปดร้อย แนะนำว่าใครที่อาจจะเก็บของถูกเอาไว้นะคะหรือไม่อยากแบกรับความเสี่ยงอาจจะทยอยขายบริเวณดังกล่าวค่ะกลับกันถ้าหากว่าทองคำมีการยืน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้จะเปิดอัพไซด์นะคะให้ทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อในระดับประมาณ สิบถึงยี่สิบ เหรียญแต่โดยรวมการดีดตัวก็ยังไม่น่าไว้ใจอยู่ดีเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะในขณะเดียวกันคนที่ต้องการเข้าซื้อเน้นว่ารอให้ทองคำเขามีการลงมาย่ำฐานแถวๆโลอีกครั้งหนึ่งนะคะในโซนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ถ้าไม่มีโลต่ำกว่าระดับดังกล่าวทยอยซื้อตรงนั้นได้นะคะแต่ถ้าหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยอาจจะต้องถอยเลยค่ะเพราะว่าทองคำจะมีโอกาสปรับตัวลดลงนะคะไปสู่แนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ค่ะ
อื มพอหมดจากประเด็นเรื่องความชัดเจนของการประชุมเฟดแล้วทีนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องมอนิเตอร์ต่อคะ
จริงๆแล้วแบนยังมองว่าเฟดยังไม่จบเลยนะคะคุณแพรวเพราะว่าแน่นอนเฟดส่งสัญญาณเอาไว้นะคะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินในอนาคต
ค่ะ
วงเล็บว่าถ้าหากเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
นั่นแสดงเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐต่อจากนี้จะเป็นจุดสนใจค่ะการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดจะ
ค่ะ
depend on data นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากนี้ออกมาดีเกินคาดแน่นอนแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการลด คิว อี การขึ้นดอกเบี้ยจะมาในอนาคตเป็นปัจจัยกดทองกลับกันถ้าหากว่ามีจุดเปลี่ยนอะไรก็ตามค่ะที่ทำให้เฟดเนี่ยไม่สามารถทำตามแผนได้อาจจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐบางๆตัวเนี่ยออกมาแย่เกินคาดมากๆนะคะเฟดอาจจะเปลี่ยนจุดยืนค่ะแล้วก็กลับมาเป็นปัจจัยหนุนทองได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ก็อาจจะมอนิเตอร์พวกกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะตัวอุปสงค์ทองฝั่งจีนกับอินเดียพวกนี้เนี่ยอาจจะช่วยเอ่อเรียกได้ว่าแสดงให้เห็นแนวโน้มการลงทุนทองคำในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
โอเคค่ะคุณเบนได้เลยวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทวนกันอีกรอบนึงนะคะคุณผู้ชมมุมมองด้านการลงทุนในทองคำจาก YLG นะคะมาดูกรอบกันก่อนค่ะแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญแนวต้านนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญแล้วก็ต้านสำคัญคือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญคุณเบนบอกว่าถ้ายังยืน หนึ่งพันแปดร้อย ไม่ได้ใครมีทุนต่ำอาจจะพิจารณาขายทำกำไรไปก่อนได้นะคะเอาตามที่เราโอเคแต่ถ้ายืนได้มีโอกาสที่ราคาทองคำจะไปต่อค่ะแม้ระยะสั้นๆจะเห็นทองคำดีดตัวขึ้นมาได้ก็จริงนะคะจาก สิ่งที่เฟดนำเสนอในรอบล่าสุดแต่ว่าก็ต้องมองในสองประเด็นเฟดพูดว่าจะไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยก็จริงแต่มันมีประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องของการลด คิว อี ซึ่งก็มีคณะกรรมการเฟดนะคะอย่างสาขาซานฟรานซิสโกเนี่ยก็ออกมาบอกเหมือนกันว่ามีโอกาสที่อาจจะเห็นเฟดเนี่ยตัดสินใจนะคะลด คิว อี ในช่วงปลายปีนี้หรือปีหน้ามันก็เลยเหมือนเป็นข่าวดีข่าวร้ายคันคานกันอยู่ไม่สุดสักฝั่งหนึ่งแล้วก็ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะยังกดดันทองในช่วงนี้ทำให้ทองขึ้นได้ไม่แรงก็คือตลาดหุ้นบวกขึ้นบิตคอยน์เองก็กลับมาขึ้นนะคะก็เลยเป็นสิ่งที่กดดันราคาทองคำในระยะสั้นๆ